สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อันดาจะมาทำอะไรนะลูก
มาทำน้ำเปลี่ยนสี
น้ำเปลี่ยนสีมีน้ำอะไรบ้าง มีน้ำอะไรบ้างตรงข้างหน้าหนูมีน้ำอะไรครับ น้ำสีม่วงได้มาจากน้
อัญชัน
ำอัญชัน แล้วเราจะเติมอะไรเข้าไปในน้ำอัญชันลูก
มะนาว
เติมน้ำมะนาวกับน้ำยาล้างจานเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
จาน
เมื่อเราเอาน้ำมะนาวกับน้ำยาล้างจานไป สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ
สีม่วง
แน่ใจหรือเปล่า
แม่ นิดเดียว
เทให้หมดเลยครับ วางก่อน เสร็จแล้วบีบมะนาวใส
มัน่มีอีกอ่ะ มันมีอีก
บีบมะนาวใส่ อีกแก้วหนึ่งลูก อีกแก้วหนึ่งครับ โอเค พอละครับ มันเป็นสีอะไรนะ มันเป็นสีอะไรเอ่ย อุ้ยอันนี้เห็นชัดเลยเนาะ แล้วฝั่งนี้ล่ะ
อัน นี้ก็ไม่เห็นชัด
ฝั่งนี้เป็นสีอะไรนะ
น้องๆสงสัยกันไหมว่า
มันไม่มีสี
ทำไม น้ำดอกอัญชันถึงเปลี่ยนสีได้
ลองดูหน่อยสิ
ก็เป็นเพราะว่า เมื่อดอกอัญชันละลายน้ำออกมา
เปลี่ยนเป็นสีอะไรน่ะ
จะมีสีน้ำเงินอมม่วง ซึ่งสารละลายของน้ำดอกอัญชัน ที่ละลายออกมานั้น มีสารแอนโทไซยานิน
ยังไม่มี
ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารอินดิเคเตอร์
ไม่เป็นไร
ที่ใช้ในการบ่งชี้ความเป็นกรดเบส
คนข้างล่าง
ของสารละลายอื่นๆนั่นเอง จึงทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนสีได้ไง
มาดูการแก้วเล็ก แก้วเล็กนี่ใส่อะไรนะลูก
ใช้ผงซักฟอก
ใส่ผงซักฟอก ดูซิมันจะเป็นสีอะไร
อันสีเขียวเริ่มเป็นสีเขียวแล้วอ่ะ
มันออกฟ้าฟ้าเขียวเขียวใช่ไหม
เนี่ยฟ้าฟ้าเขียว
ดูสิ สีไม่เหมือนกันเลย เห็นไหม แต่ละสีไม่เหมือนกันเลย
มันไม่เป็นสีเขียวแล้วอ่ะ คนเขียวนี้
อันนี้เป็นสีอะไรลูก
ฟ้า
สีฟ้าตรงกลางล่ะ
ม่วง
ม่วง แล้วอีกอันนึงล่ะ มันออกเป็นสีเข้มๆเนาะ มีสีออกติดม่วงนิดนึง เพราะว่าน้ำยาล้างจานมันเป็นสูตรมะนาว มันก็จะออกเป็นสี อมม่วงๆนิดนึง และสีเนี่ยมันเป็นยังไง ที่ใส่อันสุดท้ายใส่น้ำยาล้างจาน ใส่น้ำยาซักผ้าลูก เป็นยังไง มันออกสีอ่อนไปเลยเนาะ
สารที่มีฤทธิ์เป็นกรดหรือรสเปรี้ยว
แม่ จะทำสี
เมื่อใส่ลงในน้ำอัญชัน
ดี
จะเกิดการเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแดงนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม หากน้องๆใส่สารที่มีฤทธิ์เป็นเบสหรือรสฝาด เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำสบู่ น้ำผงซักฟอก ใส่ลงไปในน้ำอัญชัน จะเกิดการเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอมฟ้า
อันดาแก้วเล็กใส่อะไรนะลูก ใส่ครีมอาบน้ำเหรอ เป็นสีอะไรอะ
สีอะไรก็ไม่รู้
แล้วอีกแก้วใหญ่ล่ะ ใส่ไหม
ยังไม่ใส่
น้องๆสามารถนำน้ำดอกอัญชันไปทดสอบความเป็นกรดและเบสได้ในชีวิตประจำวัน โดยที่น้องๆไม่ต้องชิมนั่นเองน้องๆสามารถนำน้ำดอกอัญชันไปทดสอบได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเอาอันนั้นแหละสระผม
และที่สำคัญน้ำดอกอัญชันยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย
ทำให้ผมดกดำ
สามารถนำมาทำอาหารทำขนม
ดกดำใช่ไหม
ผสมสี หรือสามารถทำให้ผมดกดำได้นั่นเอง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ ที่รับชมและรับฟังคลิปของน้องอันดา ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ